เจมส์ไปไหนมาเนี่ย โดดเรียนอีกแล้วเหรอ โดดบ่อยขนาดนี้ไม่ลาออกไปเลยอะ ทำไมอยู่นี่เธอเปลี่ยนไปมากเลยเว้ยเจมส์ ไปไหนทำอะไรเธอไม่เคยบอกเขาเลยอะคนรอมันเหนื่อยนะเว้ย ถ้าแลกกันอะเธอจะรอเขาปะเธอก็น่าจะไม่รอเขาอะ เขาโคตรอดทนกับเธอมากเลยเว้ย แล้วเธอ สัญญากับเขาไว้ว่าเธออะจะพาเขาอะเรียนทุกคาบได้เกรดดีๆ คำสัญญาเธอไม่เหมือนแค่ลมปากเฉยๆอะ ถ้ามีแฟนแล้วแบบแฟนไม่ได้เรื่องแบบเนี้ยใครจะอยากอยู่ด้วย เขาว่าเราคงไปต่อกันไม่ไหวอะ เขาไม่ได้อยากมีแฟนสภาพแบบเนี้ยสภาพดูไม่ได้เลยก้มดูตัวเองดิตอนเนี้ย ทำตัวให้มันน่าแบบภูมิใจเหมือนคนอื่นเขาบ้างได้ปะมันเรื่องแค่เนี้ย คิดหน่อยดิ
ยูฮู <laughs> เจมส์น้องรัก <laughs> นี่ไงนี่ไงสิ่งที่มึงอยากได้
เออพี่ผมว่าผมไม่เอาดีกว่าพี่
<laughs> พวกนี้ไงกูถือว่าค่อยอยากขาดให้ดิเฮ้ยนี่น้องมึงไม่อยากรู้สึกดีแล้วเหรอวะมันดีเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะเว้ย
คือผมกลัวติดคุกกับพี่ผมรักครอบครัวอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยเองเชื่อพี่ชิวๆ
นี่ผมต้องละงั้นราคาตามที่เราคุยกันเลย
<laughs> มันต้องมีค่าเสียเวลาด้วยดิน้องแต่ไม่เป็นไรวันนี้กูอารมณ์ดี
โอเคครับพี่
<laughs> งั้นเอาตามนั้นเลยนะน้อง
ได้ครับพี่
เอาไป enjoy นะน้อง
มด เออกินข้าวกัน
เฮ้ยเพื่อนรีบไปไหนวะ
อะไรเนี่ยเจ
มีของมาแนะนำว่ะรอบนี้สนุกแน่
มึงดู เอามันให้อยู่แล้วเนี่ย ของอะไรปะ อะไรอ่ะ เอาของอะไรมาให้ดูเนี่ย เอาผง ตียาอะไรให้ดูวะเนี่ย
เนี่ยอย่าไอ้แง่อย่าบ้าเพื่อน
เจมส์อย่าตลกอย่าทำเล่นนะเว้ย
ไม่เพื่อนรอบนี้กูจริงจังไม่ตลก กูบอกแล้วว่าพี่ให้กูมา
เฮ้ยเจมส์ไปคุยกันข้างนอกดิ เจมส์เพื่อนบอกให้ทิ้งก็ทิ้งดิวะ
จริงแน่นะเพื่อนของซื้อมาตั้งแพงจริงแน่วะ
ทำงี้ได้ไงวะเฮ้ยทำไรอ่ะทำงี้ได้ไงเฮ้ยกิ้วใจเย็น
ทำไมวะเพื่อนเฮ้ย อะไรวะเพื่อนเพื่อน
โอ้ทำงี้ได้ไง
เฮ้ยเรื่องแค่นี้ต้องใส่เลยเหรอวะเพื่อน
บอกให้ทิ้งแล้วนะเว้ย
เออ
ผมดูไม่ได้วะ
กิ้วเรากูด้วย ไม่เป็นไรเนาะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะ
พี่ ถ้าหนูรู้ว่าเขาไม่ยุ่งกับยาเสพติดแบบนี้อะ หนูก็ควรถามเขาแต่แรกอะ เขาก็จะไม่เป็นแบบนี้อะพี่
อย่าโทษตัวเองสิ พี่ว่าเราก็ทำสุดความสามารถแล้วนะ
ก็นั่นแหละเว้ยก็สิ่งที่ทุกคนเห็น ไม่น่าไปยุ่งเกี่ยวกับวงการนี้เลยเนาะจะว่าไปก็น่าสงสารมันเนาะพวกขายาไว้ใจได้ที่ไหน แต่มันก็โง่เองนี่หว่า <laughs> ถ้าไม่อยากเป็นเหมือนมันแล้วก็เลิกซะเข้าใจวะ
เอ้า แล้วจะไปขายเด็กมันทำไมวะ แบบนี้ไม่ละอายใจบ้างเหรอ
<laughs> จะบ้าเปล่ามันงานกูถ้ากูขายแล้วได้ตังค์อ่ะใครมาสนเด็กพวกนั้นวะ
โคตรแย่เลยว่ะ
ช่างมันดิ ถ้ามึงอยากไล่วิธีป้องกันเลยนะ พี่จะบอกให้น้อง มึงก็เลิกคบซะไอ้เพื่อนที่มันติดยา <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นแบบไอ้เจม <laughs> ครอบครัวก็เป็นห่วงชีวิตก็มีแต่แย่ลงแย่ลงมันไม่มีอะไรดีหรอกนะเว้ย <laughs> ยิ่งพูดยิ่งขำ <laughs> ถ้ากูเห็นใครเป็นแบบไอ้เจมนะ เดี๋ยวกูจะหัวเราะเยาะจนปอดโยกเลย